สวัสดีครับคนดู ตอนนี้ rank season กับ Royal Pass ได้อัปเดตใหม่แล้วนะครับ และมีฉายาใหม่เข้ามานะ ชื่อฉายาว่านักสะสมกล่อง C2S5 นะครับ เป็นฉายาที่ทำได้ง่ายมากๆเลยนะครับ คือการหาของนะ ฉายานี้ก็จะอยู่ในซีซั่นนะครับ ไปที่ความทรงจำนะครับ ภารกิจหลักๆก็คือการเก็บของนะครับ จะมีของทั้งหมด 8 อย่างนะครับที่เราต้องเก็บ ถูกใจน้องใหม่พับจีมากๆเลยนะฉายานี้ ซึ่งของพวกนี้จะหาได้จากในกล่องนี้นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมาบอกอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับภารกิจนี้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลย กล่องนี้เราจะหาเปิดได้ตามจุดที่มีเลข 4 นะครับ เลือกจุดที่ลงใกล้ที่สุดเลยนะครับ ให้มาตรงปุ่มแบบนี้นะครับ แล้วกดเปิดเลย รอสักครู่นะครับ จะมีกล่องโผล่ออกมา เดี๋ยวผมเก็บของแป๊บ นี่นะครับ กล่องนี้ให้เรากดเปิดเข้าไป เราจะได้ของมานะครับ ของพวกนี้จะสุ่ม drop นะครับ และไม่สามารถทิ้งให้เพื่อนร่วมทีมได้นะ เราอาจจะเปิดได้อีกอย่าง แต่เพื่อนร่วมทีมเราอาจจะเปิดได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งเราไม่จำเป็นที่จะต้องรีบทำเลยนะ เราจะไปแบบเดี่ยวแบบคู่หรือแบบทีมก็ได้นะครับ ในหนึ่งแมตช์เราสามารถเก็บได้หลายชิ้นนะครับ อยู่ที่ดวงด้วยว่าเราจะได้กี่ชิ้นนะ ที่ไม่ซ้ำกัน ขึ้นไปชั้น2เลยนะครับ มากดปุ่มนี้เหมือนเดิมนะ ระหว่างที่เรารอกล่อง drop เราสามารถมาเอากล่องนี้ได้นะครับ เพียงเท่านี้เราก็ได้มา2อย่างแล้วนะ กลับไปดูกล่องของเราเลยนะครับ นี่นะ ของซ้ำนะครับ ไปยังจุดต่อไปได้เลยนะครับ ไปที่เดิมเลยนะครับ กดที่ปุ่มแล้วรอกล่อง drop นะ ซ้ำอีกแล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกไว้ก่อนหน้านี้นะ 1กล่องมันจะสุ่มให้เรานะครับ ของจะซ้ำหรือไม่ซ้ำก็อยู่ที่ดวงเราด้วย ไปยังจุดต่อไปเลยนะครับ เหมือนเดิมครับ ไปที่ปุ่มเลย ซ้ำอีกแล้วนะครับ ไปยังจุดต่อไปได้เลยครับ มีคนนะครับ เคลียร์คนก่อนนะ น็อกหนึ่งแล้วนะครับปาไฟได้เลย ซูมดักได้เลยนะครับ โอเคครับ ไปที่จุดของเราต่อเลยนะ เปิดกล่องได้เลยนะครับ ถ้ามีคนเปิดไปแล้วเราสามารถกดอีกได้นะครับ โอ้โห ซ้ำอีกแล้วนะครับ ทำไมผมเจอของซ้ำบ่อยจังเลยนะ กล่องตรงนี้ก็กดเปิดไปเลยนะ นี่นะครับ เราได้มาอีกหนึ่งชิ้นแล้ว ไป เราไปหากันต่อดีกว่า ไปที่เดิมเลยนะครับ เวลาเรามาถึงเราต้องฟังเสียงเท้าของศัตรูให้ดีๆนะครับ เพราะจุดแบบนี้มักมีคนอยู่นะ โอเค กล่องนี้ไม่ซ้ำนะครับ เท่ากับว่าเกมที่แล้วเราได้มา4ชิ้นนะครับ ยังขาดอีก4ชิ้นนะ กว่าจะได้ฉายามา ลงไปที่จุดเลข4เหมือนเดิมเลยนะครับ
ไม่เห็นนะคะ
ลงไปตรงเครื่องกดได้เลย
ก็ไม่แน่ว่า จะมีหรือเปล่า
หาปืนก่อนนะครับ เผื่อเจอคน โอเค ชิ้นนี้ถือว่าดีนะครับ ไม่ซ้ำนะ มากันต่อเลยนะครับ กล่องนี้ก็ไม่ซ้ำนะครับ ไป เราไปที่ต่อไปกันเลยดีกว่า มาที่แควรี่อีกแล้วนะครับ ขึ้นไปชั้น2เลยนะครับ ว่าของซ้ำอีกแล้วนะ ไปดูอีกกล่องหนึ่งกันดีกว่านะครับ ได้พีระมิดมานะ ของไม่ซ้ำนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะ ไปกล่องต่อไปกันดีกว่านะครับ วิ่งเข้าไปข้างในเลยนะ ขอให้กล่องนี้ไม่ซ้ำนะครับ เหลือแค่อันสุดท้ายอันเดียวละ สิ่งที่เราต้องการคือหมวกติดเชื้อนะครับ เป็นของสุดท้าย วิ่งออกมาก่อนนะ เสียงค่อนข้างที่จะดังเลย เรียบร้อยนะครับ ได้หมวกติดเชื้อแล้ว ทีนี้เราก็ฆ่าตัวตายได้เลยนะครับ กลับไปหน้าล็อบบี้ได้เลยนะ ไปที่เดิมนะครับ ซีซั่น ความทรงจำ กดรับฉายาได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ได้ฉายามาแล้ว ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ถ้าวันหลังมีฉายาใหม่เข้ามาผมจะพยายามทำให้เรื่อยๆนะครับ หรือใครที่อยากได้ฉายาอื่นนะครับ อยากได้คำแนะนำหรือว่าทริคดีๆ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย